ถ้าโลกนี้ไม่มีคนเหล่านี้ เราอาจยังอยู่ในยุคหิน ก่อนประวัติศาสตร์จีนจะเริ่มมีสามมหากษัตริย์ผู้ทรงพลังเหนือธรรมชาติ ฟู่ซี สอนมนุษย์ล่าสัตว์ นีวา ปั้นมนุษย์จากดินโคลนให้กำเนิดเผ่าพันธุ์เรา เสินหนง ผู้กล้าหาญ ชิมสมุนไพรนับร้อย ค้นพบการเกษตรและยา จากเทพสู่มนุษย์ผู้ปกครอง นี่คือตำนานห้าจักรพรรดิผู้สร้างอารยธรรม หวงตี้ จักรพรรดิเหลือง ผู้รวบรวมเผ่าต่างๆ ก่อตั้งแนวคิดรัฐแรก เยาและซุ่น สองจักรพรรดิผู้เปี่ยมคุณธรรม ปกครองด้วยความเมตตาและปัญญา พวกเขาไม่ได้แค่วางรากฐานการปกครอง แต่กำหนดจริยธรรมวัฒนธรรมจีนมานับพันปี นี่คือจุดกำเนิดของอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก จากตำนานสู่ความเป็นจริง แล้วคุณล่ะ คิดว่าตำนานเหล่านี้เป็นเพียงเรื่องเล่า หรือรากฐานของทุกสิ่ง อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามถ้าคุณชอบคอนเทนต์เหล่านี้